สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel เสี่ยกำพล คมสัน งามตา เสี่ยวินัย เขาสามัคคีกันตรวจงานหน้าเวที บ่ได้ตีกันคือในบทเด้อ มื้อนี้เจอกัน บ้านส้มโฮง ตำบลเขาใหญ่ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ชมฟรีสอดแจ้งนะครับ ขอย้ำนะครับว่าชมฟรีสอดแจ้งนะ ยันเช้าเลยนะครับ ที่เราเห็นรูปก็มีแม็กซ์สุริยาใช่ไหมครับ แม็กซ์สุริยาเนาะ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ คือหนุ่มโอ๊ตฉลองชัย ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ แล้วก็แพรวธิดานั่นเองนะครับ นี่คือศิลปินหมอลำเสียงวิหค ที่เรียกว่าได้รับบทไหนๆก็ปังมากๆ แล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ รูปที่ถ่ายร่วมกันนะครับ ร่วมเฟรมเดียวกันก็เป็นรูปที่น่าประทับใจมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นรูปที่บอกได้เลยว่ามีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากๆเลยนะครับนะ บรรดาแฟนคลับตัวยงก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ ว่าแม่นไผคือนั่งเบะปากอยู่ข้างหลัง ก็คือหนุ่มแม็กนั่นเอง แม็กซ์สุริยานะครับ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกหมอลำเสียงวิหคนะ ก็ถือว่าเป็นตัวตึงนะครับ แล้วก็เป็นตัวเอกนะ ตัวเอกแทบทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพรวธิดา พระเอกโอ๊ตฉลองชัยนะครับ แล้วก็นำทีมโดยนกพงศกรนะ คืนนี้ก็ห้ามพลาดแล้วกันนะครับ กับการชมฟรีสอดแจ้งนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ พูดถึงด้านคนดูในจังหวัดสารคามนะครับ ก็ถือว่าให้การต้อนรับอย่างดีมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคนะครับ แล้วก็ไม่ว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยจะไปปะทะกับคนดูที่ไหนนะครับ คือไปปะกับคนดูที่ไหนแถวจังหวัดอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดมหาสารคาม หรือจังหวัดอุดร จังหวัดตัวเองนะ แล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทุกคนก็ต่างให้การต้อนรับอย่างดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะชมฟรีสอดแจ้งเนี่ยรับรองคนเยอะแน่นอนนะครับ กับบ้านส้มโฮง ตำบลเขาใหญ่นะครับ อำเภอกันทรวิชัยในจังหวัดมหาสารคามนะครับ โอเคนะครับ แม็กซ์สุริยานะ แล้วก็บรรดาเหล่าศิลปิน ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ เพื่อที่จะให้การแสดงสุดยิ่งใหญ่ตระการตาเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนที่เข้ามารับชมด้วยเนาะ ก็ต้องให้กำลังใจกันไปนะสำหรับคนที่บ้านอยู่ไกลและอยากจะมาดูหมอลำเนี่ยก็สามารถที่จะขับรถมารับชมได้นะครับ ก็ต้องขับรถระมัดระวังด้วยเนาะเพราะว่าอยู่ไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ งานนี้ชมฟรีแน่นอนนะ ก็สุดยอดนะครับมากๆสำหรับหมอลำวงดังหมอลำเสียงวิหคนะครับ เราก็อัปเดตให้ดูกันนะกับวันนี้เลยนะครับ ในจังหวัดมหาสารคาม โอเคนะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ